ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาปลูกบอนสีกันนะครับ เนี่ยขั้นแรกผมเตรียมดินไว้แล้วแหละ ซึ่งบอนสีที่เราจะปลูกวันนี้มีอยู่สองตัวนะครับ มีมนต์สวรรค์กับลูกไม้ นี่ตัวนี้คือลูกไม้แดงนะ เดี๋ยวเราจะเอาลงปลูกก่อนเลยละกัน นี่ ขั้นแรกก็ แงะออกจากกระถางครับ เป็นลูกไม้เมล็ดผมเพาะเองนะ สั่งเมล็ดมาแล้วก็เพาะ ก็ลงปลูกไปเลยครับ ไปเลย เคลียร์เกลี่ยดินหน่อยแล้วก็ลงไป แล้วก็กลบดินไป นี่ครับเราก็เกลี่ยระดับดินให้เสมอกับ ขอบดินกระถางเก่านะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเอา หาดินต้นมะขามมาเพิ่ม อ่ะนี่ได้แล้ว เราไปหามาแล้ว ใต้ต้นมะขาม เดี๋ยวเราจะมา ใส่ลงไปเพิ่มนะครับ แล้วก็ตักลงไป เสริมลงไปครับ ให้มันเต็ม เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ สีแดง ตอนนี้ออกดอกแล้ว ดอกเล็กๆ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ไม่น่าจะมีเกสรครับ เติมลงไปครับ นี่ครับ พอเติมดินลงไปแล้วนะครับ แล้วก็เกลี่ยให้มันเท่ากันนะครับ เนี่ยเป็นอันเสร็จแล้วครับ ต่อไปแล้วก็มาเตรียมดินสำหรับการปลูกเจ้ามนต์สวรรค์นะครับ ต่อไป อันนี้คือลูกไม้ที่เราปลูกตะกี้นะ อันนี้คือกระถางที่เราเตรียมไว้นะครับ เราจะเอา เปลือกมะพร้าวนะ ลองก้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาไอ้ดิน ต้นมะขามนะครับ ที่เราไป เอามาตะกี้นะครับ ใส่ลงไป นี่ครับ เราก็เกลี่ยเกลี่ยหน่อย เกลี่ยดินให้เท่ากันแล้วนะครับ ต่อไปก็เอาเจ้ามนต์สวรรค์ของเรา ออกจากกระถางน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะย้ายลงกระถางใหญ่ขึ้นนะครับ วางเทียบแล้วก็เอาดินใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปให้ทั่วนะครับ กระถางนี้เป็นกระถางที่ปากกว้างหน่อยนะครับ นี่ครับใส่ลงไป สวยนะครับ มนต์สวรรค์เนี่ยผมชอบมากเลย ใส่ลงไป ส่วนเรื่องการบำรุงดูแลรักษาก็ ผมก็ดูแลแบบธรรมดาแบบบ้านๆเลยครับ ไม่ได้มีสูตรอะไรตายตัวนะ ปุ๋ยก็ขี้วัวขี้ไก่ มั่งครับ รดน้ำก็รดน้ำทุกวัน นี่ครับช่วงนี้ก็ เกลี่ยลงไปครับ เติมดินไปเรื่อยๆ นี่ครับ เป็นอันว่าเราปลูก ทั้งสองต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการรดน้ำนะครับ เราก็ใช้บัวรดน้ำเนี่ยนะครับ ใส่น้ำแล้วก็มารด รดน้ำลงไปครับให้ชุ่มนะครับ ทั้งสองต้นนั่นแหละ นี่รดน้ำลงไป นี่ครับหลังจากรดน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ หาที่วางเหมาะๆให้เขานะครับ เป็นไงบ้างครับ บอนสีสองตัวนี้ สวยหรือเปล่าครับ นี่ สีสดๆเลยครับ สวยๆ วางไว้เป็นไม้ประดับบ้านได้อย่างดีเลยครับ